ค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาดามเขาป่าเห็ดนะคะ มาดามเขาหาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้เห็นหน้าเราพาคิดถึง กินฮอดข่อยบ่นอ มาดามเขาในป่าเห็ดเด้อพี่น้องย่างออกกำลังกายนะคะ ฮึบฮึบฮึบเด้อพี่น้องเด้อ ป่าประเทศ Norway นะคะ หาไปพี่น้อง เจอมั่งบ่เจอมั่งพี่น้องเอ้ย อู้ นี่เจอดอกหนึ่ง นี่เจอดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดนะคะ เห็ดขมพี่น้องพอเห็ดขมเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายวิดีโอ พอเห็ดขมพี่น้องหาไปถ่ายวิดีโอไปนะคะ ต่างว่าได้ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย ตามมาตามมามาเก็บด้วยกันนะคะ เก็บซอยกันพี่น้องมา พอมันมวนเลยพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เห็ดได้เห็ดแดงพี่น้องเอ้ย นะคะ เจอแล้วนะคะ เจอเทอดอกเทอดอก ได้พอจีงามงามพี่น้องเอ้ย หาไป กูล่ะเจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็ดขมนะพี่น้อง เห็ดขมนะคะ เอาแต่พืชแต่พืชพี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้มวนก็เอาพี่น้องว่าแต่ได้มามวนได้อพี่น้องเด้อ มาดามมาเขาป่าพี่น้องเอ้ย หาได้มั่งบ่ได้มั่ง เจอมั่งบ่เจอมั่งนะคะ หาแต่หมองอันแป้นก็บ่ได้เด้อพี่น้องคอยก็ได้ โอ้ย ปื๊ดพ่อมู่แล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพ่อเห็ดดอกน้อยๆนะ น้องเอ้ยเจนนี่ พ่อเป็นหมู่เลย ดอกดอกน้อยๆนะมุนๆอันเอามันดอก มันแม่นเอาไว้ก็สิเฮามาบ่ได้กินคือเก่า พี่น้องเอ้ยนกหมดหมดเอ้ยให้ให้ขอให้เถิดเจ้าปวกเจ้าเขา มันมาเกาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย จะปวกเจ้าเขา หมดหมดจ๋อหมดจ๋อ เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บก่อนพี่น้อง อย่าอย่ากัดเถินไอ้ลูกหลานขอไปกินได้เถิน ขอไปกินได้เถิน พี่น้องเอ้ย ดอกกีกีมันหน่อยๆมันก็เอาพี่น้อง ดูนะคะ ฮัลโหล ทางไหนเนาะ ทางนาพี่บ่ โอเค หาในป่าเห็ดพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ หาไปหามาก็สิหลงกันพี่น้องเอ้ย เหยียบขามไม่เถิน พี่หาลองขางหนทางนี่แหละ พี่น้องเอ้ยหาเห็ดนะคะ ได้เห็ด อ้อเจาะ อู้ย มันเจอ เจออีกดอกนึงแล้วนะคะ เจออีกแล้วดอกนึงนะคะ อยู่ในไปกับหมุนเอาพี่น้องเอ้ย อยู่ในไปกับหมุนเอา หาถอนทางเลยพี่น้องเด้อ หาช่วยกันนะคะ ฮึบ ฮัลโหล โอเคโอเคพี่หาอยู่ข้างถนนนี่ละ โอเคโอเค หา หาเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เน่ามันเน่า พี่น้องป่าประเทศเขางามงาม ป่าสะอาดสะอาด หาเห็ดน้ำมันทางนี่แหละพี่น้อง โอเคนะคะ หาเห็ดน้ำมันทางมาเด้อพี่น้องเอ้ย ฮึบ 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 ตามมานะคะ พี่น้องเอ้ย ตามมาเด้อพี่น้อง สายตาข่อยกะจิ <laughs> หาแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย พ่อบ่ เป็นตาหาดีดีเนาะหม่องมันน่ะงาม เออหาป่าแบบนี้หาเห็ดดีดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ พอเห็ดเน่ามาเหม็นทางไหนแต่หึ กินเห็ดเน่า อืม พี่น้องเอ้ยซูมซูมไปแต่มีแต่มีมันบ่อนมี ไปแต่มันบ่อนเกิดพี่น้อง ฮึบ ฮึบฮึบ มันโดนพอดอกนึงก็ม่วนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หาเล่นออกกำลังกายไปนะคะ หาไปเล่นไปพี่น้องเอ้ย ดีก็นอนเล่นเฟซอยู่บ้าน ได้ออกกำลังกายไปพุงมันใหญ่โพดพี่น้องมันขยายแล้ว ให้มันได้ออกกำลังกายฮึบฮึบ ป่าใหญ่ป่างามงามพี่น้องบรรยากาศดีดี ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึงโอ้ย จะหอดลูกหอดหลานเด้ ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะคะ ถึงบ้านไปเนาะ ลูกสาวเดินทางปลอดภัยขับรถดีๆนะลูก คิดถึงอยู่นะคะ หน้าหลานขอเฮ็ดตุยนุ่ยพี่น้องก็เลยขั้นแขว คิดฮอดหลาน โอ้ย เห็ดก็คิดฮอดเห็ด เข้าป่าเห็ดก็ขอได้เห็ดแหน่เถิด ย่างมุบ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 มาถ่ายวิดีโอให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าเห็ดสีเหลืองสีแดงมันเหลียวบ่เห็นพี่น้อง มันคือกันได้เบิดโลด ใบไม้ ใบไม้กับป่าเห็ดมันคือกันพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้อง ในใบไม้กับเห็ด คือกันบ่ โอ้ย โอ้ย เหยียบไม่แต่พื้นแต่พื้น ปื๊ดเห็ดกับสีเหลือง เบิ่งบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเห็ดคือมัน ใบไม้ โอ้ย โดนโดนพอดอกหนึ่ง น้องเอ้ย <laughs> โดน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 พอดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย งามหลาย <laughs> เออ โดนโดนได้นั่งดอกหนึ่งพี่น้อง ทึ่งทึ่งทึ่ง เอาละ เอาละ โอ้ยอันนี้กินได้บ่เนาะ อันนี้อีกดอกหนึ่งแล้ว กินได้บ่เนาะนี่เนาะ อันนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องอันเบื่อนะคะ เบื่อนะคะ ฝนบ่ตกพี่น้องมันเลยบ่เกิด ฝนไม่ตกนะคะมันเลยบ่เกิดพี่น้องเอ้ย ในป่านะคะ ป่า Norway นะคะ หมู่เพิ่นพากันไปเก็บเห็ดได้เห็ดพี่น้อง ข่อยมาถ่ายวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยมาหาถ่ายวิดีโอให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ โอ้โห พี่น้องเป็นป่ามันเป็นป่าเพิ่นออกกำลังกายพี่น้อง เป็นป่าประเทศเพิ่นพากันมาออกกำลังกายกันนะคะ มันเป็นถนนแลนเป็นสาธารณะพี่น้อง หาเห็ดไปแน่ ออกกำลังกายแน่ ฮึบ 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 เอามันก็มีหนทางมันก็มีรถอะ เห็ดบ่ได้พี่น้องข่อยก็ได้ ข่อยหมุนป่า หาแต่ถ่ายรูปวิดีโอเนี่ยพี่น้องข่อยสิล้มเนาะ ล้มลุกคลุกคลานเนาะพี่น้อง <laughs> เอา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  เอา โอ้ ตาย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  เป็นตามีเนาะคักเป็นตามีแน่เนาะป่าแม่ย่างก็ย่างดี ฮะ ติ อ๋อมันว่าป่าเป็นตาย่างเป็นตามีเห็ด เป็นตาหามวนหาดีคือว่าล่ะกิด อืม โอเคนะคะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อข่อยเมื่อยแล้ว ข่อยตั้งใจหาเห็ดเพิ่นพี่น้องบัดนี้บ๊ายบาย ทักทายกันใหม่นะคะ กดกดกดติดตามนะคะ มาดามWanลั่นลาสารคาม In Norway นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย